ห้า วิธีเพิ่มความรักตัวเองนะครับ ความรักตัวเองนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนั่นแหละ ถ้าเรารักตัวเอง พึงพอใจในตัวเอง มีความสุขในแบบฉบับของเราแล้วเนี่ย มันก็จะนำพามาซึ่งความรู้สึกมั่นใจ ความมั่นใจก็จะตามมานะครับ เมื่อความมั่นใจตามมา การจะทำอะไรมันก็ชัดเจน แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะ แล้วก็มีความสุขด้วย เพราะเรามั่นใจเชื่อ เชื่อ เชื่อในตัวเรานะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่านะ เพราะรู้สึกด้อยค่า รู้สึกไม่ดี ไม่ชอบตัวเองก็จะไม่มีความสุขนะครับ แล้วก็จะเป็นทุกข์นะครับ เมื่อเป็นทุกข์แล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพ บุคลิกพฤติกรรมต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าระดับความพึงพอใจของตัวเองต่ำ ระดับความรักตัวเองต่ำ เราก็ต้องเพิ่มนะครับ เพิ่ม self esteem เพิ่มความพึงพอใจในตัวเอง เพิ่มการเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ก็จะนำมาซึ่งความมั่นใจแล้วก็นำไปสู่การกระทำใดๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองแหละครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาวันนี้เรามานำมาเล่าให้ฟังทั้งหมด ห้า วิธีนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนา self esteem นะครับ ข้อแรกนะ ข้อแรกก็คงจะเป็นลักษณะของการมองหาข้อดีจุดเด่น ความสามารถนะครับ เช่น จุดเด่นของเราที่มีคนพูดถึงก็คือเราเป็นคนมีความซื่อสัตย์ เราเป็นคนใจดี เราเป็นคนจริงใจ เราเป็นคนมองโลกในแง่ดี เราเป็นคนใจเย็น เราเป็นคนมีน้ำใจ ลองมองหาข้อดีลักษณะที่ดีของตัวเรานะครับ ก็จะนำมาซึ่งความรู้สึกพึงพอใจ ความรักตัวเองก็จะเพิ่มขึ้น เพราะเรารู้ว่าเรามีดีอะไรนั่นเองนะ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นข้อง่ายๆที่หลายท่านนั้นก็สามารถที่จะหาได้นะ มันต้องมีข้อดีอะไรบางอย่างแหละ ไม่เป็นข้อดีทางพฤติกรรมก็ข้อดีอะไรบางอย่างนะครับ ที่เป็นลักษณะนิสัยส่วนตัวของเรานั่นเอง ข้อสองครับ ข้อสองนะครับ การเพิ่มความพึงพอใจในตัวเอง เพิ่มความสุขในตัวเองนั้น ก็คือ การเพิ่มความพึงพอใจนะครับ ก็คือ การแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นนะ การจะทำให้เรามีรักตัวเอง การจะสร้างความพึงพอใจส่วนหนึ่งก็คือการบำเพ็ญประโยชน์นะครับ อาจจะเป็น volunteer อาสาสมัคร แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แชร์ความรู้นะครับ เมื่อเราได้ให้คนอื่นแล้วเราจะรู้สึกมีความสุขนะ รู้สึกพึงพอใจในตัวเอง รู้สึกว่าเราก็มีความสามารถ รู้สึกว่าตัวเองก็ดีที่มียังมีเรี่ยวแรง มีเงิน มีทองในการที่จะไปช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่จะถ้าใครที่แบบ ระดับความพึงพอใจของตัวเองนั้นมันต่ำเนี่ย ก็ลองใช้ทำอาชีพหรือลองไปทำงานพิเศษที่เป็นลักษณะงานอาสานะ ไปจัดข้าวจัดของไปแจกของคนอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ให้ความรู้ให้ประโยชน์กับคนอื่นนะครับ หรือไปทำบงทำบุญก็ได้นะ มันก็เป็นการ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้เป็นงานอาสาแบบนี้ก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าเพิ่มขึ้นแหละ เพราะอย่างน้อยสิ่งที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยรักตัวเอง ไม่ค่อยพึงพอใจนั้น ยังมีคนที่แย่กว่าเราที่เรายังสามารถไปช่วยเหลือเขาได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อสองก็น่าสนใจในการที่จะพัฒนาการรักตัวเองหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ ต่อมาข้อที่สามแล้วมีต้องห้าข้อนะวันนี้ ข้อสามนะครับ ในการ พัฒนาความ รักตัวเองนะครับ ก็คือการมีเวลาให้กับครอบครัว คนที่จริงใจนะ เชื่อไหมครับว่าถ้าเราไปอยู่ในสังคมไปอยู่ในครอบครัวที่แต่ละคนมีความจริงใจให้นั้นน่ะ เราก็จะได้รับแรงพลังเชิงบวกนะ ซึ่งพลังเชิงบวกนี่แหละก็จะมาเติมเต็มตัวเราในเรื่องของความรู้สึกการเห็นคุณค่าในตัวเองได้มากขึ้น มาจากการแค่เข้าสังคมกับคนที่เป็น พี่น้องพ่อแม่ญาติเพื่อนนะครับ ที่เป็นพลังบวกที่ยังคอยให้กำลังใจผลักดันให้เรามีทุกวันนี้ได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่จะสร้างความรักตัวเองนะครับ ความพึงพอใจในตัวเองนั่นเองครับ ต่อมาครับข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ การจะสร้าง self esteem นะ ก็คือการ เลือกคบเพื่อน เลือกคบคน เชื่อไหมครับว่าบางทีในสังคมเราก็เจอคนที่เป็น toxic คนที่เป็นพิษนั่นแหละ มีว่าแต่พูดจา บูลลี่ ถากถาง เยาะเย้ย อวดอะไรต่างๆนะครับ ทำให้รู้สึก ถึงการด้อยค่าต่างๆนะ ถ้าเราต้องการเพิ่มเพิ่มความพึงพอใจความรักตัวเองนะ ก็ต้องเลือกคบคนนะ คนที่ทำให้รู้สึกแย่ หรือบางคนเขาเรียกว่า toxic คนที่เป็นพิษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ การพูดจา การหัวเราะเยาะ การถากถาง อะไร คนที่ซ้ำเติมอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ต้องเลือกคบ เพราะว่าคนพวกนี้ทำให้ระดับ self-esteem เราลดต่ำลงนะครับ แล้วก็อย่าไปเชื่อเขาในบางเรื่องนะ ให้เราลองดูตัวเองว่าเราก็มีข้อดีความสามารถเหมือนกันนะ ข้อนี้ก็ ก็สำคัญนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ห้าละ ห้า ห้า ห้าวิธีนะ สร้างความรักตัวเอง นะครับ ข้อที่ห้านะ ก็คือการรู้จัก การให้อภัย ความรู้สึก ใจดีกับตัวเองบ้างนะ บางคนเนี่ยมีเป้าหมาย มี target เราก็ทำแล้วบางทีมันก็ไม่สำเร็จนะ ก็โทษตัวเองนะครับ โทษตัวเองนะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้ว การจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ส่วนมากมันก็จะมีอุปสรรคมีปัญหานะคนที่ประสบความสำเร็จก็คือต้องผ่านอุปสรรคปัญหาโดยไม่ย่อท้อล้มและลุกล้มและลุกกัดไม่ปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นการเจอเจอปัญหาโดยที่เราทำเต็มที่แล้วนั้นน่ะก็เป็นวิถีทางหนึ่งที่ทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วเมื่อประสบการณ์เราครบแล้วเนี่ยเราก็จะสำเร็จเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่แบบทำล้มเหลวนะครับแล้วโทษตัวเองไม่ให้อภัยตัวเองนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะให้อภัยตัวเองใจดีกับตัวเองแล้วก็ตั้งใจทำใหม่นะครับเพื่อวันข้างหน้าที่เราจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับก็เห็นทั้งห้าวิธีนั้นก็เป็นวิธีที่ไม่ยากเลยนะในการที่จะเพิ่มความรักตัวเองนะครับใครที่ self-esteem ต่ำเนี่ยก็ลองใช้วิธีการเหล่านี้ในการพัฒนานะครับความรักตัวเองมาดูนะเชื่อว่าเมื่อเรามีความรักตัวเองที่ดีนะก็จะนำมาซึ่งความมั่นใจซึ่งถ้ามีความมั่นใจแล้วก็จะนำมาซึ่ง การที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั่นเองแหละครับ